สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับช่องพนิดานะห่างหายไปหลายวันนะคะพี่พี่จ๋าอ่าช่วงนี้แอดงานเยอะงานกลับดึกนะคะ ไม่ไหวก็เลยไม่ได้ลงแนวทางให้นะคะอ่าวันนี้ให้แนวทางไว้ก่อนก่อนเดินทางกลับต่างจังหวัดนะคะพี่พี่จ๋าดูก่อนถ้ามีเวลาก็จะลงให้เนาะกลับไปธุระนะคะ อ่ะก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตัวเด่นของวันนี้มีตัวไหนกันบ้าง แอดลงแป๊บเดียวคลิปเดียวอ่าคลิปเดียวเนาะลงแค่ชุดนี้ให้นะคะ ในรอบนี้ลงสั้นๆนะคะ ยังไงก็ฝากรับชมคลิปแอดให้จบกดไลค์นะคะ เปิดการมองเห็นให้แอดด้วยนะคะพี่ๆจ๋าอ่ะมาดูตัวเด่นกันเลยนะคะ วันนี้แอดให้เด่นไปที่สี่นะสี่วันนี้อย่าลืมเบิ้ลนะ อย่าลืมเบิ้ลด้วยนะคะสำหรับสี่ สี่ เจ็ด แล้วก็เก้าแอดเน้นไปที่สี่นะ ก็คือรวมทั้งหมดสี่หน่อยเช่นกันนะคะ อ่ะมาดูกันว่าตัวเด่นแต่ละตัวแอดจะมีคู่ไหนบ้างนะคะสำหรับเด่นที่สี่นะคะแอดให้ไปที่สี่ สอง สี่ เจ็ดนะคะอ่ะหรือว่าใครจะจับวินในสามตัวนี้ได้เลยนะคะจับวิน เจ็ด สาม เจ็ด ห้านะคะ เก้า สอง เก้า สี่นะคะสำหรับท่านที่ไม่ชอบเก้าก็กลับหัวเป็นหกแล้วกันเนาะ สายเบิ้ลนะคะสายเบิ้ลอย่าลืมสี่ สี่นะวันนี้ อ่ะ สี่ สี่นะคะนานๆแอดจะให้เบิ้ลนะคะอ่ะมาดูกันสำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะพี่ๆจ๋าสำหรับตัวที่แอดเน้นแอดเน้นไปที่สี่ เจ็ด นะคะ เจ็ด สาม แล้วก็เก้า สี่หรือหก สี่นะคะอ่ะรวมทั้งหมดสี่หน่อยเช่นกันนะคะพี่พี่จ๋ามีตัวที่ชื่นชอบค่อยตามนะไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะคะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะก็ขอให้เฮงเฮงรวยรวยกันยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ